สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครูอลิซด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูอลิซมี สิ่งนะคะ อะไรบ้างอะไรนะคะที่ ทำให้ เราเข้ากันได้ค่ะ <laughs> วันนี้ครูอลิซจะให้ไว้ห้าสิ่งนะคะ ห้าสิ่งนี้จะทำให้ เราเนี่ย คือบางทีครูอลิซว่าห้าสิ่งนี้เราอาจจะต้อง เวลาคุยกับใครเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วห้าข้อนี้เป็นห้าข้อที่ครูอลิซถามผู้ชายมาค่ะ <laughs> ผู้ชายที่เขาอยากจะจริงจังกับผู้หญิงอะค่ะ เหมือนเขาเริ่มมองอนาคตกับเราเนี่ย เขาก็จะดูห้าสิ่งนี้เหมือนกันค่ะว่า เราและเขาเนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายบางคนนะเขาค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่ามองการไกลอะค่ะ เขารู้สึกว่าถ้าไม่มีห้าสิ่งเนี้ยหรือห้าสิ่งเนี้ยเข้ากันไม่ได้อะ เอออาจจะหยุดความสัมพันธ์ดีกว่า มีมีค่ะ มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะรู้ไว้นิดนึงนะคะว่าห้าสิ่งที่ทำให้เราเข้ากันได้เนี่ย ผู้ชายเขามองอะไรบ้างนะคะอ่า <laughs> อันนี้ครูดิแอบไปถามผู้ชายมา <laughs> โอเคไหม ไม่ต้องเดาเองเลยค่ะ ถามผู้ชายเลย จะได้รู้เลย โอเคไหมอ่า อ่ะ ครูลิศลืมบอกก่อนนะคะว่าใครที่ซื้อหนังสือครูลิศไปแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักครูลิศมาครูลิศจะให้เข้าคอร์สความรักฟรีนะคะ เพราะว่า คือครูลิศขายหนังสือไปหลายเล่มหลายร้อยเล่มมากอะ่ะเออเกือบพันเล่มแล้วว่าแต่แบบคนเข้าอยู่ประมาณร้อยสองร้อยคนเนาะเออแสดงว่ายังมีคนไม่รู้อีกเยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้นะคะทักครูลิศมาได้นะคะ ครูลิศจะดึงเข้าคอร์สฟรีนะคะอ่ะโอเค มา เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูนิดนึงว่า อะไรคือห้าสิ่งที่ทำให้เราเข้ากันได้โอเค ข้อแรกเลยนะคะก็คือว่า ข้อแรกเนี่ยเอ่อเขาบอกว่านี่นะคะ บอกว่ามันจะเป็นคล้ายๆมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขากับเราให้เข้ามา หากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญ การต้องทำงานด้วยกัน หรือว่าการที่เรา มีอะไรดึงดูดเขามาอ่ะยกตัวอย่าง เราอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดเขามา เป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดเขามา การแต่งกาย บุคลิกแบบเนี้ยที่เขาชอบเลยอ่ะเขาเจอครั้งแรกแล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยชอบอ่ะประทับใจ อันนั้นแหละจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนเราดึงกันเข้ามาก่อนค่ะ ดึงมาเพื่อที่ดึงให้เขาเข้ามาไงเออพอดึงให้เขาเข้ามาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อน จุดเริ่มต้นของการที่นำให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ เข้ามาเพื่อที่จะมาดูว่าเราเนี่ยในเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ แล้วเขาบอกว่าในเรื่องของการเข้ากันได้เนี่ย ถ้าบอกว่าความบังเอิญหรือว่าอย่างเช่นจะต้องทำงานด้วยกันหรือบังเอิญไปเจอกันในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้จะทำให้อ่าได้เจอกันได้มองหน้ากันได้ สัมผัสกันหรือว่ารู้จักกันนะคะ การรู้จักกันตรงนี้แหละ เขาบอกว่า บางทีผู้ชายเขาดูวับเดียวเขารู้เลยว่าอันเนี้ย จะเราจะเข้ากันได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของคุณที่ดึงเขามา ให้ เป็นสิ่งที่เขาชอบหรือเปล่าอะค่ะ คือผู้ชายเขาจะดูในเขาเรียกว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะ first impression ค่ะมีแล้วก็ เขาจะดูภาพลักษณ์ของผู้หญิงก่อน เป็นอาหารตาก่อน เป็นก่อนที่เขาจะมารู้จักเราเนี่ย เขาจะต้อง บางทีบางคนผู้ชายชอบหุ่น บางผู้ชายบางคนชอบหน้าตา คือนี้สำคัญมากค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้น่าเข้าหา เออ เพราะน่าที่จะแบบเข้ากันได้นะ แบบบุคลิกเราหรือว่าลักษณะอะไรที่เราแบบแสดงออกไป การแสดงออกของเราตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วดูว่าบางผู้ชายบางคนคิดว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเข้ากันได้เลยเข้ามาอยากทำความรู้จักเรา นี่แหละค่ะ ข้อแรกนะคะ เป็นข้อเริ่มต้นเลยนะคะ ผู้ชายบอกครูริสมาว่า <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นคล้ายๆว่า เป็น vibration นะหรือว่าเป็นแรงดึงดูดที่เราทำให้เขาเนี่ย ได้เข้ามาหาเรา แล้วดูว่าเราเข้ากันได้หรือเปล่าค่ะ โอเค ข้อสองนะคะก็คืออ่ะคราวนี้เริ่มสเต็ปขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อสองคือเรื่องการพูดจาค่ะ การสื่อสาร การที่ อ่าเวลา พอเราดึงเขาเข้ามาในข้อแรกแล้วใช่ไหมคะว่า เขาอยากจะรู้จักเรา แล้วพอคุยกันแล้วค่ะ พูดคุยกันแล้วเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันได้ไหม ผู้ชายจะดูเลยว่าตรงเนี้ย การพูดการจาของเราเนี่ยการสื่อสารของเรากับเขาเนี่ยเข้ากันได้ไหมค่ะ ผู้หญิงบางคนพูดแล้วแบบฟังไม่เข้าหูอ่ะเออหรือว่า ผู้ชายบางคนรู้สึกว่าเอ้ยคุยกับคนนี้แล้วไม่คลิกอ่ะมัน คุยแล้วมันไม่สนุกอะค่ะเออมันไปต่อไม่ได้นี่แหละค่ะเขาจะดูเลยว่าการพูดคุยกันการสื่อสารกันเนี่ย เราเข้ากับเขาได้ไหมหรือเขาเข้ากับเราได้ไหมค่ะเออนี่คือข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงคุยดีเนี่ย สื่อสารดีเนี่ย จะทำให้เขาประทับใจค่ะแล้วเขาอยากจะมีส่วนร่วมเข้ามาคุยกับเราบ่อยๆอยากจะทำความรู้จักเราหาเรื่องคุยบ่อยๆค่ะนี่แหละคือการจีบของผู้ชายแต่แรกนะคะถ้าผู้ชายเขาคิดว่าเออผู้หญิงคนนี้น่าจะเข้ากันได้นะจากที่เขาดึงดูดตอนแต่แต่แรกก่อนใช่ไหมคะดึงดูดตอนแรกก่อนเนี่ย พอมาสู่การพูดคุย เขาก็จะดูว่าเอ้ย พูดคุยเข้ากันได้ไหมพูดจาดีไหมหรือว่าพูดนิดนึงทะเลาะกันพูดนิดนึงทะเลาะกันอันนี้ก็คือเข้ากันไม่ได้แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าพูดเรารู้สึกว่าอยากคุยด้วยอีกอยากจะรู้จักมากขึ้นอีกอันนี้เริ่มเข้ากันได้แล้วค่ะ ข้อสามนะคะก็คือผู้ที่สิ่งที่ผู้ชายจะดูนะคะก็คือดูว่า ครอบครัวของเขาและครอบครัวของเราเนี่ยเข้ากันได้ไหมค่ะ เป็นครอบครัวที่เหมือนอ่าสมมติถ้าเขาจะไป แบบเขาก็จะถามก่อนทำความรู้จักแต่แรกใช่ไหมเขาจะถามว่า เอ่อพ่อแม่ทำงานอะไรอ่าครอบครัวเป็นยังไง อยู่บ้านที่ไหนจังหวัดอะไรนี่แหละค่ะคือการที่ผู้ชายเขาอยากจะรู้แล้วว่าครอบครัวเราเป็นยังไงเราเติบโตมาแบบไหน แล้วเขาเป็นยังไงเขาก็จะพิจารณาว่าอันเนี้ยเข้ากันได้ไหมสมมุติพ่อแม่เราอ่าเป็นครู โอเคโอเคแสดงว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าหรือพ่อแม่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะดูว่าเอ้ยเออครอบครัวเขาก็ประมาณพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะแสดงว่าถ้าคุยกันเนี่ย น่าจะเข้ากันได้น่าจะไปในแบบคุยแล้วรู้เรื่องอะค่ะคุยแล้วแบบเออในเรื่องค้าขายเหมือนกันลูกเติบโตโตมาด้วยการค้าขายเหมือนกันนี่แหละค่ะก็จะทำให้เขาพิจารณาว่าเออครอบครัว เข้ากันได้ไหมครอบครัวเขาครอบครัวเราเป็นอย่างไรนะคะโอเค สำคัญมากค่ะจริงๆเนี่ย ชีวิตคู่เนี่ยคือเรื่องของคนสองคนถูกปะแต่ ครูฤทธิ์บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตัดขาดครอบครัวเราถูกไหมคะยังไงเราก็ต้องไปหาพ่อหาแม่เขาก็ต้องไปกับเราเราก็ต้องไปกับเขาเขาไม่สามารถทิ้งครอบครัวเขาได้เราไม่สามารถทิ้งครอบครัวเราได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอใครนะคะที่ เข้ากับครอบครัวเขาได้หรือเราเข้ากับครอบครัวเขาได้และเขาเข้ากับครอบครัวเราได้เนี่ยตรงนี้จะถือว่า ถือว่าผ่านจุดที่ผู้ชายบางคนเขาจะเขาจะดูเรื่องนี้มากถ้าเขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะเขาจะดูเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะแล้วก็ เขาจะสบายใจอะถ้าเกิดว่าเราเข้ากับครอบครัวเขาได้แล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้ค่ะ <laughs> อ่าเรื่องที่สี่นะคะอะไรคือสิ่งที่ ทำให้เราเข้ากันได้นะคะและผู้ชายจะพิจารณาคือข้อสี่คือเพื่อนฝูงและอาชีพของเราค่ะ ผู้ชายเนี่ยเขาจะดูเลยว่าแรกๆเนี่ยจะถามเลยว่า ทำอาชีพอะไร อ่า เขาจะได้รู้ไงว่าอ่าอาชีพเนี่ยมันไปกันได้ไหม สมมตินะยกตัวอย่าง บางอาชีพเนี่ย ไม่ได้เหมือนไม่ต้องเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอาชีพที่ โอเคสุจริตเป็นอาชีพที่ มันน่าจะไม่ได้มีปัญหากันโอเคไหม ยกตัวอย่างสมมติ อาชีพที่ค่อนค่อนข้างแตกต่างมากอาจจะมีปัญหาสำคัญนะคะอย่างเช่น บางคนเป็นนักธุรกิจไฮโซ แต่ผู้ชายเป็นช่างอย่างเงี้ยค่ะเออไฮโซเขาก็แต่งตัวสวยเข้าร้านทำผมทำลงทำลงทำเล็บทำหน้าอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ช่างอ่ะก็เลอะเออวันๆอยู่แต่กับช่างรถช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันๆซ่อมนู่นซ่อมนี่ อย่างนี้แล้วแบบ มันก็เริ่มแบบว่าเขาก็มองแล้วว่าเออจะไปกันได้ไหมเนี่ยจะให้ผู้หญิงไฮโซลดตัวลงมาทำงานช่างก็ไม่ได้ถูกไหมคะหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่อาจจะไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้อันนี้ก็เขาก็จะดูนะคะว่า ว่า <laughs> ว่ามันจะไปกันได้ไหม อันนี้สำคัญค่ะ ผู้ชายบางคนเนี่ย ยิ่งถ้าผู้ชายที่ค่อนข้างจะอาชีพที่แบบอาจจะ ระดับ น้อยแบบต่ำกว่าผู้หญิงอย่างเงี้ย เขาก็จะ ผู้ชายบางคนเขาก็คิดมากค่ะ แล้วเขาก็อาจจะแบบเออ เธอถ้าเธอเจอคนที่ดี เธอก็ไปได้เลยนะ นี่แหละค่ะ เป็นคำพูดที่ เขาบอกเราเตือนเราแล้ว <laughs> ก็คือถ้าเขาเขาพิจารณาตัวเองแล้วอะค่ะว่า มันอาจจะเข้ากันได้ยาก อ่า ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า สำคัญมากข้อนี้ครูลิปปิดไว้เป็นข้อสุดท้ายเลยนะคะ เราจะได้ยินบ่อยมากเลยเวลาที่เราไปอ่าน การที่เราจะเข้ากันได้เนี่ย สำคัญก็คือไลฟ์สไตล์กับทัศนคติค่ะ <laughs> บางคนเนี่ย ยอมนะ ยอมแบบว่าเออครอบครัวอาจจะไม่ได้แบบว่าชอบ ครอบครัวผู้ชายอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงหรือครอบครัวผู้หญิงอาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายนะ ไม่ได้ชอบลูกเขยไม่ได้ชอบลูกสะใภ้อย่างนี้ แต่ อยู่ด้วยกันแล้วไลฟ์สไตล์กับทัศนคติอะเข้ากันได้ดีมากค่ะ เขาก็อาจจะอ่ะมองข้ามตรงนั้นไป แต่ข้อนี้สำคัญมาก ถ้าไลฟ์สไตล์และทัศนคติของเราเข้ากันได้เนี่ย จะทำให้ความรักเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานนะคะ เราจะ เหมือนจะเราจะเข้าใจกันค่ะ ถ้าเรามีทัศนคติที่เหมือนกันนะคะ เราจะเข้าใจกัน พูดคุยกันรู้เรื่อง พูดคุยกันเข้าใจกันง่าย เห็นอะไรเหมือนเหมือนกัน เข้าใจอะไรเหมือนเหมือนกันค่ะ ตรงนี้สำคัญมากค่ะ เราจะทะเลาะกันน้อยหน่อย ถึงแม้จะทะเลาะกันเนี่ย แต่เราจะเข้าใจกันมากกว่าคนที่ทัศนคติคนละแบบเลย ทัศนคติที่คนนึงลบ คนนึงบวก คนนึงขี้นินทา คนนึงไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย แต่คนเนี้ย แบบ ขี้นินทาตลอด พออยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มแบบไม่ใช่แล้วอะมันเริ่มแบบ เฮ้ย ทำไมเธอคิดลบอย่างเดียวเลย ทำไมไม่มองอะไรบวกๆบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่กันไปก็จะรู้สึกอีกคนจะเหนื่อย อีกคนจะ อีกคนจะ ไอ้คนอาจจะสบาย แต่อีกคนจะเหนื่อย และอีกคนจะรู้สึกว่า อันเนี้ยทำไมเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่เออจะต้องอดทนอะไรขนาดนี้ โอเคไหมส่วนไลฟ์สไตล์เนี่ยไลฟ์สไตล์ก็คือว่าวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตที่เรา ดำเนินชีวิตในแต่ละวันน่ะเออเรา ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันไหมอย่างเช่น เราเป็นคนชอบออกกำลังกาย แต่ผู้ชายเป็นคนชอบกิน <laughs> กินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกาย แต่เรา ออกกำลังกาย แล้ว มันคือถึงแม้ว่าเราจะต่างกันมากนะคะ แต่ว่าจะต้องไม่ต่างกันสุดขั้วโอเคไหม ถ้าเรากินด้วยเขากินแต่เราไปออกกำลังกายเขาไม่ออกกำลังกาย อันเนี้ยโอเค ยังพอโอเคได้ แต่คุณลองนึกนะ ถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกาย แล้วถ้ามีผู้ชายที่ออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ย เราก็จะมีเพื่อนไปออกกำลังกายด้วยกันค่ะ เรามีอะไรทำเออไปนู่นกันไหมไปนี่กันไหม ชอบเที่ยวเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีอะไรทำเหมือนเหมือนกัน เราก็จะใช้ช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยด้วยกันมากขึ้นมากกว่าคนที่เขาไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีเยื่อใยมีความผูกพันกัน มีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันได้มากขึ้นค่ะ เวลาที่เลิกกันเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าแบบนี้ไม่ได้ ไปหาคนใหม่ที่เอ้ยจะมีใครที่จะเหมือนเหมือนเราได้ขนาดนี้ จะมีใครที่จะไลฟ์สไตล์เหมือนเราได้ขนาดนี้ มันไม่ได้หาง่ายๆนะคะ มันหายากนะ แล้วถ้าเกิดเลิกกันไปเราหาไม่ได้แบบนี้ หรือพอเลิกกันไปคนใหม่ มันไปกันไม่ได้อะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน เราจะหวนนึกถึงคนเก่าที่เราชอบทำอะไรเหมือนเหมือนกันค่ะ บางทีนะ เคยไหมคุณสมมติเลิกกับแฟนไป ไปมีแฟนใหม่ แต่แฟนเก่าสมมติชอบไปกินเหมือนกันน่ะ เราบางทีเรายังมานั่งหวนนึกถึงเวลาเก่าๆเลยที่ เฮ้ย ตอนนั้นไปกินไอ้นี่กับแฟนน่ะ โอ๊ย อร่อยอะ ช่วงเวลาที่เราพากันไปกินนู่นไปกินเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่แบบบางทีเราก็ไม่ลืม ถูกไหมคะ บางทีเราก็ยังนึกถึงวันเก่าๆที่เรา enjoy ชีวิตด้วยกัน enjoy lifestyle การดำเนินชีวิตด้วยกัน ตรงนี้สำคัญมากค่ะ ถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันมากๆเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยมีการเชื่อมลึกถึงกัน นำไปสู่จิต วิญญาณนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณเลยว่า คุณเคยมีช่วงเวลาดีๆกับคนนี้ และถ้าเกิดคุณเลิกกันไป มันจะเป็นตัวที่ดึงคุณกลับมาได้ง่ายขึ้นค่ะ โอเค โอเคไหม แล้วถ้าคุณไลฟ์สไตล์เหมือนกัน แล้วถ้าคุณ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่เรื่องบวกๆอ่ะ เออ ทัศนคติที่บวกๆด้วยกันน่ะ ครูฤทธิ์บอกเลย ถึงแม้ว่าคุณจะไปเจอคนใหม่ อาจจะไม่ได้ดีกว่าคนนี้ แล้วบางทีเนี่ย ถ้าต่างคนต่างไม่มีใครอ่ะ ยังไงก็กลับมา คบกันดีกว่า เป็นเพื่อนกันก็ยังสบายใจกว่า ถูกไหมคะ เป็นเพื่อนกันก็ยังเป็นเพื่อนที่เข้ากันได้ เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันค่ะ อืม โอเคนะ ดังนั้นเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวครูฤทธิ์จะสรุปตอนจบให้นะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่ทำให้เราเข้ากันได้นะคะ ครูลิสคะ หนูฟังครูลิสมา ห้า ข้อแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเข้ากันได้เนี่ย ข้อแรกก็คือเรื่องการที่เราดึงดูดเข้ามาหากัน ไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญหรือบุพเพสันนิวาสอะไรต่างๆนะคะ ที่ทำทำให้เราเนี่ยหรือว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้าหาเราด้วยภาพลักษณ์ด้วย แอป เขาเรียกการแสดงออกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยดึงเขามาเข้าหาเรานะคะ ข้อแรกแล้วเขาชอบจะยิ่งทำให้เขาอยากคุยก็คือเป็นข้อที่สอง การพูดคุยการสื่อสารดูว่าเข้ากันได้ไหม เขาประทับใจกับการพูดคุยของเราไหม เราคุยสนุกไหม เราคุยกันรู้เรื่องไหม เก็ตไหมนะคะ ข้อสามก็คือเรื่องครอบครัวที่เข้ากันได้ไหม ครอบครัวเขาครอบครัวเรานะคะ เข้ากันได้ไหม และข้อที่สี่ก็คืออาชีพแล้วก็เพื่อนฝูงของเราค่ะ ว่าเป็นในลักษณะใดเขามีเพื่อนฝูงเยอะไหม ถ้าวันไหนที่เราไม่ว่างคุยกับเขาแต่เขายังมีเพื่อนไหมหรือว่าเขาจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเขาจะติดกับเราเป็นปาท่องโก๋ค่ะ อันนี้ผู้ชายก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้มันเป็นภาระของฉันหรือเปล่าเอ้ยเขาก็ดูนะว่าเอ้ยมันมันจะไปด้วยกันไหวไหมเออมันโอเคไหมถ้าเป็นภาระให้เขาตลอดมันก็ไม่ไม่ไหวนะอ่านี่แหละค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือไลฟ์สไตล์และทัศนคติที่เข้ากันได้นะคะ ถ้าตรงกันมากๆเนี่ยจะดีมากเลยจะทำให้คุณเนี่ย เอ่ออยู่ด้วยกันเข้าใจกัน เอ่อเชื่อมลึกกัน ผูกพันกันนี่แหละค่ะห้าข้อนะคะหนูฟังครูลิศมาหมดแล้วนะคะห้าข้อนะคะครูลิศอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า หนูอ่ะไม่ได้เป็น ข้อแรกหนูไม่ผ่านแล้วอะค่ะครูลิศคือข้อแรกเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้เข้ามาหาหนูเลยไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาเป็นแรงดึงดูด ที่จะทำให้เขาเข้ามาหา หรือว่าการพูดคุยของเขากับเราเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้คลิกกันนะคะครูลิสค่ะหนูจะทำอย่างไรคะอ่า ใช่ไหม <laughs> บางคนก็สงสัยใช่ไหม ครูลิสตอบง่ายมากค่ะ <laughs> เพราะคำถามนี้ครูลิสก็ถามผู้ชายคนนั้นมาเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่า ห้าข้อที่เข้ากันเนี่ยมันเกิดมีสามข้อเข้ากันไม่ได้เลยสมมติ จะทำอย่างไร <laughs> ผู้ชายคนนั้นบอกค่ะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็น แบบที่คุณเป็นเลยมันจะตัดสินคุณตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะจะตัดสินคุณเลยว่าถ้าคุณเป็นในแบบที่ตัวคุณเป็นอ่ะคุณเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ชอบมันก็จะไม่ดึงดูดเขาให้เข้ามาในข้อแรกไงคะแล้วถ้าไม่ดึงดูดเขาเข้ามาในข้อแรกเนี่ย มันก็จะไม่นำไปถึงการพูดคุยการอยากรู้จักครอบครัวการอยากรู้จักอาชีพหรือว่าเพื่อนฝูงคุณแล้วก็ไม่ได้อยากจะเรียนรู้ทัศนคติของคุณ ความโลกภายในของคุณเป็นยังไงคุณเป็นคนจิตใจเป็นอย่างไรไลฟ์สไตล์คุณเป็นอย่างไรจะไม่นำพาคุณมาใน สี่ข้อหลังนี้เลยค่ะถ้าเกิดว่า ข้อแรกคุณไม่ผ่านก็คือคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วอะแต่ข้อแรกมันไม่ได้ดึงดูดเขาอะก็ช่างมันเลยค่ะช่างมันนะคะเพราะว่า <laughs> มันไม่คลิกไงมันไม่ match ไงมันไม่ match แล้วมันไม่ match ทำยังไง คุณเป็นตัวของตัวเองถ้าเขาไม่โอเคก็คือไม่โอเคค่ะแค่นั้นเองไม่ต้องคุณเคยไหมแบบว่า บางคนนะรู้จักกันมา สี่ห้า ปี แต่ไม่เคยคลิกกันเลย เดินเจอหน้ากันทุกวันก็ไม่เคย ก็เพราะว่ามันไม่เคยนะคะมันเพราะว่าเราเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วแล้ว มันไม่ได้ดึงดูดให้เขาเข้ามาทุกอย่างมันก็ อาจจะแบบไม่ได้นำพาให้เขาอยากจะมารู้จักคุณโอเค แต่บางคนเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียวเจอกันแป๊บเดียว ชอบกันเลย เพราะว่าข้อแรกนำพาเขามาค่ะข้อแรกทำให้เขาอยากรู้จักเราแล้วเขาจะพิจารณาข้อสองข้อสามข้อสี่ว่าอันเนี้ยเราเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดค่ะเป็นธรรมชาติของเราดีที่สุดแล้ว การคัดกรองตอนแรกเนี่ย จักรวาลหรือธรรมชาติจะบอกเราเลยค่ะว่าคนนี้จะคลิกกับเราได้หรือเปล่าหรือว่าไม่คลิก แต่มันจะมีตัวอย่างเช่นทำงานด้วยกันแล้วเกิดรู้จักกันแล้วก็มาชอบกันอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือเพราะว่าแรงดึงดูดจากความบังเอิญที่เกิดจะต้องทำงานด้วยกันไงคะก็คือข้อแรกอยู่ดี ข้อแรกจะเป็นตัววัดเลยค่ะ ข้อแรกจะเป็นตัวนำพาเขามาหรือว่า แม้แต่คนอยู่ใกล้กันเนี่ยถ้าข้อแรกมันไม่ได้คลิกมันไม่ได้มีแรงดึงดูดกันไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันก็จะไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเรา ก็แค่เป็นเพื่อนกันไปโอเคไหมอ่า โอเคค่ะครูริสหวังว่าอันนี้จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าอะไรที่ทำให้ เราและเขาเนี่ยค่ะเข้ากันได้ค่ะดูห้าข้อนี้เป็นหลักก่อนนะคะแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยคือ สำคัญมาก <laughs> วันนี้ครูริสต้องไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะ นอนหลับฝันดีนะคะวันนี้ทำคลิป <laughs> ในห้องนอนเลย <laughs> เพราะว่าทำเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วค่ะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ